สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวิร์
wenwer วันนี้เราจะมา react ต่อจากคราวที่แล้วเนาะก็คือเป็นของ
ใช่ อ่า
อ่า
theme song นะคะ theme song เพลงรายการ
สองอื ม
Produce นะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือจะเป็น Produce สี่สิบแปด กับ Produce เอ็กซ์
เอ็กซ์วัน
วันอ่า
นะคะ จะเป็นของเกาหลีเนาะ
ใช่อันนี้เรายังอยู่ในของเกาหลีอยู่
เอาคลิปอื่นเราจะทำคลิปแยกต่างหากอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มดู Produce สี่สิบแปด กันเลยนะจ๊ะ
ใช่ ต่อกันเลย อันนี้น่าจะชื่อเพลงว่า
แป๊บนึง ว่า
เนโกยา
เนโกยา
เนโกเนโกเน
เนโกยา เนโกยา ไปค่ะ
ช่วยข้ามเสียงพวกเราไปนะทุกคน อย่าโฟกัสมัน
แป๊บนึงนะทุกคน ไปจ้า โอ้ยมีความนาฬิกา โอ้ย
국민 프로듀서님들 반갑습니다. 이번엔 새롭게 국민 프로듀서 대표가 된 이승기입니다.
อันนี้ไม่ได้นะปริมกับอันนี้อยู่
자, 여러분 이 제 열일 하실 준비 되셨 나요?
ปริมกับโปรดิวเซอร์แห่งชาติอยู่นะคะ
그럼 아흔여섯 명의 소녀들을 만나보겠습니다.
ก็ต้องบอกนะคะว่าใน Produce วันนี้เราดูแค่ซีซั่นสองซีซั่นเดียว
It's showtime.
อันนี้เราก็ไม่ได้ดู แต่เวทีก็จะมีความอลังการขึ้น
จริงอลัง แต่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร
center ชื่อซากุระ อันนี้เป็น
คนญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่น ก็คือจริงๆอยู่ในพวก เราไม่รู้ว่า เอ เค บี เปล่า เออ แต่น้องคือไอ้นี่ของญี่ปุ่น
อืม เราผิดข้างวะ <laughs> เราเปิดมาชนกัน ท่าน่ารัก ชอบความแบบความเพลง theme song อ่ะแบบสดใสน่ารัก
ใช่ ใช่ เพลง theme song คือมันดีอะ ไม่ว่าจะฟังอันไหนนะ
จริง
เราชอบฟังมากเวลาแบบไม่ว่าจะรายการอะไร คือไม่ดูบางทีไม่ดูรายการหรอก แต่ชอบไปฟังเพลง theme song เพราะว่ามันมันมันสนุกมันเพราะอะไรเงี้ย
มันเออน่ารักน่ารักเลย
แล้วมันติดหูมาก
สดใสมาก แบบว่าเพลง
ใช่สดใส
อุ้ยแต่สวยจริงคนเนี้ย
ซากุระคือสวยมากแล้วก็แบบน่ารัก
อืมอุ้ยวิง คนเมื่อกี้น่ารักอะคนที่วิงตรงนั้น
น่ารักมาก
อืมน่ารักจริง
กราบความน่ารักนี้เลยค่ะ
คือน่ารักจริงๆอ่ะ <laughs> ยอม ยอมความน่ารัก
ใช่ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไป เราก็จะไปดูของ เอ็กซ์ วัน
เอ็กวันนะจ๊ะ
จริงๆเขาใช้ชื่อว่า Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่งด้วยนะ
แต่ทำไมเราเรียก เอ็กวัน
เอ็กซ์ วัน คือวงชื่อวงเดบิวต์ของเขา
ก็เรียก เอ็กวัน ง่ายๆ
ก็เลยเรียกเออ Produce เอ็กซ์ วัน
อืม ก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งนั่นน่ะ
ให้ให้ทุกคนรู้ไว้ว่าคือซีซั่นนี้แหละ
โอเค ไปดูกันเลยจ้า
당신의 꿈은 무엇인가요?
รักเขา
안녕하세요. 국민 프로듀서 대표
ได้เหรอ
이동훈입니다.
ได้
여기 글로벌 아이돌의 꿈을 향해 레이스를 시작한 소년들이 있습니다. 절대 포기할 수 없는 이들의 꿈을 이루어줄 준비 되셨나요? It's showtime.
เสียงนุ่มๆอ่ะ
เขาดูไม่ดุอะเนาะ
อืม
เวทีก็มีความไม่นี่มา คราวนี้เป็นตัว X
เวทีเขาอันนั้นอยู่ โอ้อลังจริงว่ะ โอ้น่ารักอ่ะคนเนี้ย
ซีซั่นนี้จะยิ่งไม่รู้ชื่อไปเลยนะ เพราะเราไม่ได้ดูเลย
เป็น theme song ที่แตกต่างจากเพลงอื่น เพลงมันจะแบบดูดุๆนิดนึงอ่ะ
อันนี้จะเริ่มมีความนั่งลงละ จะเหนื่อยขึ้น
อืม
อันนี้ก็จะมีนี่ด้วยนะ สมาชิกของวงพิสตันอะ
อ๋อ
มาแข่งด้วย
มาแข่ง
มันมีความยกขามากขึ้นออก
เออ
ท่าทางที่แบบใหญ่มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
มีความเหนื่อยอ่ะ มันแปลกไง มันแปลกกว่าเดิม เพลงเพลงก็แปลก
อย่างนี้แหละ มันต้องท้าทาย โอ้โห
โอ้
มันต้องท้าทายมากยิ่งขึ้น
จริง แล้วคือลงไปเต้นให้พร้อมกันอะที่พื้นอะ
ยากนะ การเต้นให้พร้อมกันอะยาก
อื ม ใน center
อืมใช่ใช่
แต่ว่าเท่อะ
เวทีก็แบบไอ้นี่ขึ้น
อืมเฮ้ยน่ารักเฮ้ยคนนี้น่ารัก
จำชื่อไม่ได้จ้า คุ้นๆอยู่ในหัวแต่กลัวพูดไปแล้วมันผิด เพราะว่าไม่ได้ตาม
เฮ้ยคนนี้ดี อืม
น่ารัก
น่ารักเนาะ
คนนี้น่ารัก คนนี้
อืม
ลองเล่นซีรีส์
หรอ
มีอยู่ใน วี ที วี
ต้องไปดูละตกใจ
อ่าทุกคนจบของเพลง theme song Produce ของเกาหลีแล้วทั้งสี่ซีซั่นนะคะ
ใจเย็น
จับแล้วแต่
ถึงกับสำลักเลยเหรอ ค่ะ หลังจากที่จบอันนี้แล้วเนาะที่เป็นของเกาหลีเราจะทำของญี่ปุ่นเนาะแล้วก็
ของจีนด้วยแต่ว่าเราจะแบ่งก็คือเป็นแบบ
จีน เป็น part อืม
เทนเซน ไออีฉีแล้วก็อันใหม่ที่เพิ่งมาคือของช่องโยคู่
ก็คือ วี ไอ ยังใจเย็น
Five minutes later.
อ่ะทุกคนนั่นแหละก็รอติดตามนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ด้วย
ใช่ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย